เอามีเจ้าก็บ่ขายดอกว่าโตจังสี่ตั้งสามหมื่นนั่นน่ะบ่ได้รับผิดชอบมันเด้เอาไปเลี้ยงมันจอย
เป็นตาย้าน
เอาบ่เอาไปเลี้ยงมันจอยอย่าท้ายอันออกโทรทัศน์ให้นี่
ได้หูมา
ครับครับสายหูมือนี่ ลูกเดือนปลาย
ห้อยห้อยไม่ครับพี่น้อง โอ้ผู้ใดมักหูพี่น้อง ลูก โต
ตัวเมีย
แม่
ครับได้มาเพราะโชคช่วยเด้อนี่
ฮะวางได
มาเพราะโชคช่วยเพราะว่าเขาไปหายาเมาเขาพ่ออยู่ฟังโขงพุ่นเขามาบอกผม ผมก็เลยฝากไปซื้อญาติมันบ่ทันเขา
ครับ
ถือว่าโชคช่วย อุ้ยมันก็บ่ได้แต่แม่เขาก็เศร้าเจ็ดอยู่เนาะ
อ้าวของแปลกตัวนี้ บ่ค่อยมีเด้
ลูกมันค่อยสี่พันนึงก็ตก สามสิบเอ็ด
แถวห้องเนี่ยบ่ค่อยมีเลยพี่น้องสายหู
สามสิบเอ็ดมันบ่ได้
สารคามเห็นอยู่นะคุณมีอยู่
ลูกตัวแรกซ้ำแม่ที่ขึ้นอีกแล้วนี่
ลูกตัวแม่
แล้วก็ออกหัวนี่มันก็สิแพ้เนี่ยโอ้ย
โอ้ยขันพยาการนั่งอยู่ก็เอาให้ เรามักม่วน
เท่าไดล่ะอันห้อยไหม
ผมเปิดไว้สี่หมื่นนี่แหละครับสี่หมื่น
เพียงเพียง
เอาเอาเพียงเพียงกับเพราะว่าสี่หมื่นสี่มันคือสิมีปลายมันหลายโพด มันต่อกันสิลดให้จักหน่อยอยู่
ลูกลูกแรกบ่นอนนี่เนาะ
ครับครับลูกแรก
ลูกแรกลูกตัวแม่ครับพี่น้องได้ยักเดือนครับลูกคน
สิเข้าสองเดือนนี่
เข้าสองเดือน
ใส่บึงหัวตะลน
แม่นี่สูงอยู่ประมาณร้อยสี่สิบห้าขึ้น
บ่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 ให้มีกำไรรถ สิไปซื้อเรา
เบิ่งคักแต่ห้อยอีก
บ่ ทั้งที่เฮ็ดไปทั้งที่ซื้อเรา
เบิ่งหยังมัน
เอาเรามาปั่นมัน
โอ้
มันเป็นสายเจ้าสั้นตามันเลิก
แย่ไป
แก่ครับ
ลูกยังก่อนนี่
มันเป็นสายเจ้าสั้นแหละครับ
มันได้แต่
ตาแบบนี้แต่เก่า
ลูกค้าไปอีก
พระเจ้าย่านตามันมีปัญหาวะติย่านตามันรอมัน
แมนแมนแมนเพราะว่ามันเหลียวบ่ค่อยเห็นตามันนะ
ครับ ยังบ่ทันแล้วบ่ห้อยติ
ยังบ่แล้ว
ขาดกันเท่าไหร่ ขาดกันอยู่เท่าไหร่ล่ะ
สี่ร้อย
สี่ร้อย
เป็นเพิ่นบ่ยอมขายให้ก็เลย
ครับ
บ่ได้ก็บ่บืนบ่ได้ก็บ่บืน
บ่บ่บืนยังว่า
มัน เป็นว่า ขายบ่ได้อยู่แล้ว
มันยังได้สามสิบห้าห้าร้อยบ่
แม่น
เนาะคุยกันเบิ่งครับตูดใส่กัน จักหน่อยก็ลงตัวดอกพี่น้องนี่
ตั้งแต่งัวแดงแท้ๆคันหูเพียงปากมันก็ยังว่าหูหูภาวะน่ะนะมันขายยาก
แม่นอยู่ดอกครับทั้งเฮาบ่ค่อยเล่นสายหู
เลี้ยงโซ่นะ
บ้านเรามีมีหมด
ครับ เอาไปไว้ประดับคอกของแปลกทั้งเฮามันบ่ค่อยมี
ไอ้ตะทึน
สามสิบห้า
คอยอยาก
เจ้าคือว่าขาย
บ่ขายแล้วมันได้ตะทึน
ใครตัวมันขาดเนี่ยล่ะ
โอ้ยซื้อมาขาดข่อยบ่ซื้อหาเด้อข่อยว่าสิได้กำไรสามสี่พันข่อยยังซื้อมา
สามพันสี่พันนี่นะ
มันบ่ได้ดอก
น้ำเวียนไปนะ
เอาเงินไหนมัน
เอาห้าร้อยไป
บ่ให้เราดิปลายมันนี่ดอกไว้
ไปเฮ็ดไปมันก็ลุกมาหาเรา เราเพิ่นกินซื้อรถตะบุญบ้านเฮาทั้งซื้อเนี่ยทั้งซื้อข้าวปุ้นดอก อันนี้มาขายงัวนี่ มาขายตัวทิ้นเกียร์มาตา
ขาดซึ่งมันต้องบ่ได้ขาดอยู่ของข่อย
บ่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  เราพ่อก็
มันได้ขึ้นขึ้นมันดีเด้อ
ซื้อมาดอก บ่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 เราพ่อก็ซื้อมาเราพ่อขายเราหรอก
สามสิบห้าร้อยนึงให้เพิ่นไป อีกร้อยนึงสองร้อยครับ
สองร้อยไปจบ
ไป
เอาขายปลาเบ้ไปที่นี่
ขายก็ขายแล้วก็เลี้ยว
ปาดไปซื้อมาแต่ฟังโขงมาได้กำไรสองร้อยนี่บอก
กระยามันดอกใครดีเราไม่ได้ขึ้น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 ได้กำไร
เออเอาไป
ว่าหูดิ
อะ
บ่ค่อยคนบ่นิยมเนี่ย
จบ
มันหายากอยู่ หูอยู่ในนี่ก็บ่มีหูทอมันดอก
เอามาขายข่อยบัตรสามหมื่น
เฮ็ดใบเดียวแปดสิบบาทนี่ล่ะนี่
เด้ผู้เพิ่นนั่งอยู่พุ่น
มาขายข่อยสามหมื่นบาท
แตแม่มันเขาก็ให้แล้วคือเนื้อมันสามหมื่นนั่นน่ะลูกมันเขาให้ห้าพัน ผมขายเพิ่นเราได้ป่ะนี่สามหมื่นห้าสองร้อย
เอา
บ่บ่เจียวสี่เหลี่ยมล่ะพองัวนี่มันสี่ปีมันยังได้สม
จบ จบครับพี่น้องสามสิบห้าสองร้อยครับห้อยกับห้อยเพิ่นปิดกันอยู่ สนามครับพี่น้อง
โอ้ยแต่เนื้อมันไปเอ็นมันยังงัวเอา
สายหูครับพี่น้อง อินดูบาซิน
ทิ้งไว้บ่เหรอ
ลูกแรกลูกตัวแม่ครับพี่น้อง
ให้เขาไปรถ
แม่สูงอยู่ร้อยสี่สิบห้าขึ้น
มันได้สามสิบห้ากับสองร้อย
ร้อยห้าสิบอาจจะได้ครับทั้งแม่นี่
กดกระดิ่งกระดิ่งไหม
ลูกก็สิประมาณสองเดือนครับ หูหูครับผู้ใดมักหู สามสิบห้าสองร้อยครับห้อยกับห้อยมันปิดกัน
สายบักเจ้าสั้นสายโฮตู้ผู้ใดมันจะออกมาเขา